สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ ก็เจอกันวันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์สวัสดีวันศุกร์ค่ะ ก็วันนี้มาเจอกันเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จะมีงานประกวดบอนสีนะคะ อยู่ที่ณพุทธ อุทยานมหาราชหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ ก็พิมพ์แมปได้เลยนะคะสำหรับท่านที่ที่จะไปงานเนาะก็พิกัดก็อยู่ที่ ตำบลบ้านใหม่นะคะอำเภอมหาราชนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วัน ก็งานนี้นะคะก็น่าจะเป็นงานสุดท้ายของปีแล้วล่ะค่ะ <laughs> เพราะวันที่ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่ งานนี้ก็จะมีอ อยู่ประเภทรายการเนี้ยประประมาณสิบรายการนะคะ งานประกวดเนี่ยจะมีประมาณสิบรายการก็ก็ทุกอย่างก็ยังคล้ายๆที่ที่อื่นนะคะที่อื่นเนาะ เดี๋ยวมาดูเนาะสิบรายการนะคะสิบรายการเขามีอะไรบ้างเขาก็จะมีบอนด่างป้ายสูงไม่เกินห้านิ้วนะคะบอนใบไทยสองบอนใบไทยสามใบยาวสี่ใบกลมนะคะห้าใบห่อแล้วก็หกใบไผ่นะคะแล้วก็เจ็ดใบกาบ แปดประเภทลูกไม้ด้วยนะคะใครมีลูกไม้ก็ส่งเข้าประกวดได้เนาะเผื่อน้องจะมาฉายแววในงานนี้นะคะเราก็ไม่รู้ว่าโอกาสของเขาจะอยู่ที่ที่งานไหนเนาะก็ก็พรรณภาก็อยากให้หลายๆท่านเนาะแบบเอาลูกไม้ส่งเข้าประกวดเพื่อที่ เพื่อที่จะสร้างชื่อให้กับตัวเขาเองด้วยสำหรับลูกไม้เนาะเผื่อเขามีโอกาสได้เกิดแล้วก็รายการที่เก้าก็คือตับขุนช้างขุนแผนนะคะอันเนี้ยสายโบราณเลยนะคะสายโบราณเลยแหละ ใครที่มีตับขุนช้างขุนแผนที่ทำอยู่นะคะก็ส่งเข้าประกวดได้แล้วก็รายการสุดท้ายรายการที่สิบนะคะบอนกอธรรมชาตินี่ธรรมชาตินี่ก็คือบ้านๆเลยแหละเลี้ยงธรรมชาติบ้านๆนอกเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ นอกตู้นะคะเป็นบอนกอธรรมชาติเนี้ยส่งเข้าประกวดได้เป็นพื้นๆเลยเบสิกเลยก็ถ้าถ้ามาสไตล์นี้ก็คนส่วนใหญ่จะร่วมประกวดได้หมดนะคะทั้งสิบรายการเนาะก็วันที่ยี่สิบสี่นะคะอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ ก็เหมือนเดิมนะคะก็ส่งไม้อะตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงจนถึงส่งจนถึงเที่ยงนะคะเที่ยงเนาะปิดรับไม้เที่ยงค่ะก็ก็ถ้าใครไปนะคะก็ไปเจอกันที่นั่นนะคะบางทีอาจจะเจอพันวานะคะแต่ดูก่อนเนาะว่าน้องน้องจะน้องใบบอลจะได้ไหมนะคะต้องดูด้วยก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นแต่วันนี้นะคะเดี๋ยวไปชมไม้กันว่าพรรณภามีอะไรแบ่งบ้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาชมนะคะหน้าไม้กันว่าวันนี้มีอะไรมาแบ่งบ้างนะคะเดี๋ยวให้ราคาเบาๆเลยวันนี้นะคะส่งท้ายนะคะส่งท้าย ปีเก่านะคะส่งท้ายปีเก่าเลยให้กับ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวเรามาแบ่งราคาเบาๆกันนะคะวันนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมนะคะ ถาดแรกกันเลยก็จะเป็น กำปั่นทองนะคะกำปั่นทองเป็นไม้ของอาจารย์มงคลนะคะ สวนอ่างศิลาเนาะนี่ไม้สวยนะคะไม้สวยนะสำหรับสำหรับ ใครที่ชอบไม้ด่างนะคะหน้าออกจะทองทองนิดนึงนะคะสำหรับเวลาที่เขาโตมาแล้วจะมีเหลืองๆเข้ามาเขาก็จะเป็นกำปั่นทองนะคะ สวยนะคะวันนี้ ปกติพรรณภาจะเปิดราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้นะคะวันนี้เนาะส่งท้ายปีเก่านะคะส่งท้ายปีเก่าพรรณภาเปิดแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ วันนี้นะคะหนึ่งร้อยบาท และนะคะและวันนี้นะคะและวันนี้เนาะ พรรณภาแบ่งราคาเบาๆแล้ววันนี้นะคะเป็นสิ้นปีนะคะโปรโปรพิเศษส่งท้ายปีเก่าวันนี้นะคะใคร เอฟ นะคะกี่ต้นนะคะพรรณภาส่งฟรีให้นะคะย้ำนะคะว่าวันนี้ส่งฟรีนะคะไม้ราคาถูกแล้วนะคะยังส่งฟรีอีกนะคะกี่ต้นก็ส่งฟรีนะคะวันนี้เนาะอ่าให้กับ เอฟ ซี นะคะเป็นการส่งฟรีให้เลยนะคะก็จะเป็นกำปั่นทองเปิดราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ เอ่อ อะไรอะเพชรเจ็ดสีนี่เพชรเจ็ดสีนะคะหน้าว้าวๆอย่างนี้เลยหน้าว้าวๆอย่างนี้เลยนะคะนี่ ใครที่มีแล้วยังไม่ว้าวนะคะพรรณภาเชื่อว่าหลายท่านมีแล้วนะคะเพชรเจ็ดสีใครที่มีแล้วแล้วยังไม่ว้าวนะคะมาเอฟชุดนี้ไปค่ะพรรณภาเปิดอยู่แค่ เออแบ่งเท่าไหร่ดีเดี๋ยวนะแปดสิบบาทค่ะเพชรเจ็ดสีแปดสิบบาทพอสองต้นร้อยห้าสิบนะคะถ้าใครเอฟราคาแปดสิบบาทก็สองต้นร้อยห้าสิบนะคะอ่า ถัดมานะคะจะเป็นเพชรจอมทองเพชรจอมทองพรรณภา ฝีมือเฮียผ่านะคะว้าวนะนี่เปิดมานะคะอาจจะไซส์นี้เนาะอ่าไซส์นี้สี่นิ้วนะคะสี่นิ้วอยู่เนาะก็ล้นสี่นิ้วแหละกำลังล้นสี่นิ้วนะคะวันนี้เปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะนี่ เปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะนี่เห็นไหมป้ายเขียวนะคะป้ายเขียวนะนี่ ให้ชมอ่าป้ายเขียวนะคะนี่ อันนี้ก็ป้ายเขียวนะอันนี้ รู้สึกจะมีสองต้นนะคะสองสามต้นเลยแหละกระถางเนี้ย ปลูกแบบจำนวนเยอะ นะคะนี่น้องป้ายเขียวมาหมดเลยอันนี้ก็ป้ายมาอยู่นะติดมาต้นนี้ก็ติดนะคะกระถางนี้ก็มีสองต้นด้วยสองต้นด้วยค่ะหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อย ค่ะถัดมานะคะจะเป็นณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ค่ะณเมืองนนท์วันนี้นะคะแบ่งเบาๆอีกแถมส่งฟรีด้วยนะคะแถมส่งฟรีด้วยณเมืองนนท์วันนี้เอาไปแปดสิบบาทพอค่ะแปดสิบบาทสองต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสองต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ส่งฟรีวันนี้ส่งฟรีนะคะจะกี่ต้นก็ส่งฟรี เป็นไงล่ะส่งท้ายปีเก่านะคะแล้วปีหน้าเราก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> นะคะปีหน้าเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งมงคลจักรวาลนะคะมงคลจักรวาลด่างน้อยๆนะคะน้องเปิดติดด่างมาน้อยๆนะคะเป็นไม้ของสวนจารุภาบอนสีนะคะนี่ไม้เขาเป็นไม้แลอยู่นะคะแต่ว่าของพรรณภาเนี่ยได้มาต้นแม่เขาอาจจะด่างน้อยไปนิดนึง วันนี้เปิดแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทไปเลยค่ะหนึ่งร้อยนะคะย้ำว่าหนึ่งร้อยบาทอ่าหนึ่งร้อยบาทต้นนี้นะคะน้องสวยต้นนี้น้องสวยเนาะด่างต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับต้นนี้เนาะน้องด่างสวยกว่าเพื่อนเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใบใหม่ก็ด่างนะคะนี่ ถัดมานะคะทวิภพค่ะทวิภพว้าวไซส์อย่างนี้เลยนะคะทวิภพนี่เป็นลายขนนกมาแล้วนะคะลายขนนกมาแล้วนะพรรณภาเปิดแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับทวิภพเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ราศีสิงห์วันนี้เอาราศีมาปล่อยนะคะราศีสิงห์หนึ่งร้อยบาทค่ะราศีสิงห์มีอยู่สองต้นนะคะพรรณภายังไม่ได้เก็บมาเนาะก็มีจำนวนอยู่ค่ะที่สวน ถัดมานะคะเพชรจรัสแสงเพชรจรัสแสงเป็นไม้ที่สวยนะคะอมตะมากๆเลยเพชรจรัสแสงนี่เพชรจรัสแสงวันนี้นะคะพรรณภาเอามาแบ่งเนาะเปิดแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะย้ำว่าหนึ่งร้อยบาทค่ะ หนึ่งร้อยบาทอ่า นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทถัดมานะคะจะเป็นราศีตุลค่ะราศีตุล ค่ะพรรณภาก็จะมีจำนวนแบ่งนะคะสำหรับราศีตุลเนี่ยก็จะเปิดแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมค่ะราคาเดิมเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้พิเศษคือส่งฟรีนะคะย้ำว่าส่งฟรีเนาะ นี่สวยนะคะนี่สวยนะนี่ เปิดมาแล้วนะคะเปิดมาแล้วนะเริ่มเปิดมาแล้วนะพรรณภาอัปเดตให้ชมแล้วเนาะสำหรับตับราศีเนาะพรรณภามีสะสมอยู่แต่ก็ยังไม่ครบนะคะยังไม่ครบ อ่ะมาชมมาชมราศีมีนนะคะมีนก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะน้องด่างมานะคะด่างด่างนะราศีมีนค่ะนี่ มีนนะคะนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะนี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มาพรรณภาเปิดแบ่งน้องด่างนะคะเดี๋ยวเปิดมาเรื่อยๆน้องก็จะเปิดมานะคะนี่ต้นนี้ต้นโตหน่อยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับราศีมีนราศีตุลนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบราศีสิงห์วันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะเพชรจรัสแสงหน้าสวยๆอย่างนี้นะคะแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะและวันอังคารวันอังคารนะคะตับวันเนาะตับวันพรรณภาเปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ มีวันพฤหัสมาแบ่งเพิ่มนะคะวันพฤหัสเนาะใครที่รอวันพฤหัสนะคะเป็นใบกลมของพรรณภาต้นแม่เขาเป็นวันพฤหัสป้ายนะคะป้ายเนาะวันพฤหัสป้ายเขียวค่ะของพรรณภาต้นแม่เขา นี่นะคะเปิดแบ่งอยู่หนึ่งร้อยเหมือนกันค่ะวันพฤหัสนะคะหนึ่งร้อยบาท อ่ะมาชมถัดมานะคะถัดมาเนาะมาชมเอ่อ เศรษฐีปีชวดเศรษฐีปีชวดเอ่อน้องเป็นหน้าแผงนะคะย้ำว่าหน้าแผงเนาะเพราะว่าน้องไม่เปิดติดชมพูมาจะเป็นด่างเหลืองอย่างนี้เหลืองขาวแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเศรษฐีปีชวดอ่ะมีจำนวนนะคะสิบสองต้นวันนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หน้าอย่างนี้เลยแหละนี่ สวยนะคะนี่อ่า นี่อันนี้แถมหญ้าด้วยนะคะแถมหญ้าด้วย <laughs> เดี๋ยวเอาหญ้าออกให้นะคะนี่อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเศรษฐีปีชวดนะคะด่างทุกต้นนะย้ำว่าน้องด่างทุกต้นเนี่ยค่ะแต่น้องก็จะด่างมาเล็กน้อยเนาะอย่างต้นนี้ใบเบี้ยน้องก็ด่างมานะคะแล้วก็มาเดี๋ยวน้องก็กลับมานะคะน้องก็กลับมาเนาะ อ่าเปิดแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยต้นนี้นะคะต้นนี้เนาะน้องด่างไหมด่างนะคะมี รู้สึกจะมีสามต้นด้วยกระถางนี้มีสามต้นด้วย ต้นเนี้ยด่างแน่ๆเลยด่างชัดมากนะคะต้นพี่อาจจะไม่ด่างเนาะก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะหนึ่งร้อยนะคะ ต้นนี้ก็ติดด่างมานะคะเนี่ยเห็นไหมน้องติดด่างมานะนี่ เนี่ยค่ะติดด่างมาทุก ทุกทุกต้นนะคะนี่อันนี้น้องติดด่างมาเป็นไม้แลอยู่นะคะสำหรับเศรษฐีปีชวดเขาเป็นไม้แลอยู่แต่พรรณภาเนี่ยเอามาแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยนะคะ เฮียเป็นคนผ่าเองนะคะจากต้นแม่แผงเนาะแผงก็ก็ เขาอาจจะไปชมพูหรือไม่ไปชมพูก็ต้องเลี้ยงดูนะคะนี่ อาจจะด่างน้อยบ้างอะไรด่างตรงหูอย่างเงี้ยค่ะ มาสวยนะจริงๆแล้วถ้าเขาไม่ด่างนะคะเขาเป็นเม็ดขาวเขาก็สวยมากๆเลยนะคะสำหรับ สำหรับเศรษฐีปีชวดเนาะเศรษฐีปีชวด พรรณภาแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยต้นนี้รู้สึกน้องจะไม่เปิดมาเลย ต้นนี้ค่ะน้องจะไม่เปิดมาเลยแต่เม็ดขึ้นมาแล้ว ดูหน้าก็รู้ว่าแก่แล้วนะคะ ค่ะพรรณภามีแบ่งนะคะหอคำหลวงเนาะนี่สวยอย่างนี้เลยนะคะหอคำหลวงไซส์นี้เนาะพรรณภาเปิดแบ่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะมีอยู่สามต้นค่ะ แล้วก็เปิดแบ่งเทพพสุธานะคะเทพพสุธาเป็นบอนกาบเนาะบอนกาบเขียวเหลืองนะคะไซส์นี้นะคะไซส์นี้นะพรรณภาแบ่งอยู่ที่อ่า เดี๋ยวนะไซส์นี้พรรณภาแบ่งอยู่ที่ เก้าร้อยบาทนะคะเก้าร้อยบาทวันนี้ส่งฟรีให้นะคะ ส่งฟรีให้อ่าเก้าร้อยบาทมีอยู่สามต้นเหมือนกันค่ะมีอยู่สามต้นเหมือนกัน แล้วก็ นี่นะคะเปิดแบ่ง สยามนฤมิตนะคะสยามนฤมิตเนาะต้นนี้นะคะแบ่งอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อย ต้นที่สองนะคะเจ็ดร้อยค่ะ สยามนฤมิตนะคะแล้วก็เดี๋ยวเนาะ อืม ไม้แลไม้แลก็ยังแบ่งไม่ได้เนาะ ไซส์เล็กอยู่ไซส์เล็กอยู่นะคะมีเดือนสิงหาใครสนใจนะคะเดือนสิงหาพรรณภาเปิดแบ่งอยู่ที่สามร้อยนะคะตัดเดือนนะนี่ไซส์นี้นะคะ แบ่งอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ อันนี้เป็นใบใหม่น้องน้องออกมาแล้ว สงสัยใบนี้น้องเกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะคะก็มีใบใหม่มาแล้วมีให้เลือกนะคะสองต้นเนาะสำหรับเดือนสิงหาค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพรรณภาก็มีไม้มาแบ่งปันเท่านี้นะคะก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจไม้ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สอง เจ็ด สี่ ห้า หรือว่าจะ inbox มาทาง Facebook ก็ได้นะคะพรรณภาสาราธรรมหรือจะเป็นพรรณภาขาเลาะก็ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้เป็นโปรพิเศษนะคะส่งท้ายสิ้นปีนะคะส่งท้ายส่งท้ายสิ้นปีให้กับ เอฟ ซี นะคะ พรรณภา จัดส่งฟรีให้นะคะจัดส่งฟรีให้สำหรับโปรนี้นะคะก็คือจะ เอฟ กี่ต้นก็แล้วแต่นะคะวันนี้ไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะคะจะมีเฉพาะค่าต้นไม้อย่างเดียวนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการปลูกบอนสีช่วงนี้หน้าหนาวนะคะเริ่มมีลมหนาวเข้ามาแล้วขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสวัสดีค่ะ